อยากวัดค่าความแรง PickUp ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับ
โวลต์มิเตอร์ครับผม แบบตัวเลขนะครับถ้าถ้าอ่าผมแนะนำเป็นแบบตัวเลขมันราคาไม่แพงเดี๋ยวนี้ครับผมมันมันจะ
โชว์นะครับ
เนี่ยเนี่ย
ง่ายกว่าหน่อยครับผมก็คือมันดูแบบชัดๆเลยครับผมมันดูแบบขึ้นตัวเลขเลยแต่ถ้าแบบเข็มมันมันอาจจะดูยากหน่อย
เนี่ย
อ่า
ที่ที่
ซื้อ
ที่เบนซ์
ซื้อตัวถูกๆก็ได้ครับ
ที่ไปซื้อกับเบนซ์อ่ะ
เฮ้ยตัวถูกถูกมันจะวัดตรงเหรอมันไม่ไม่ได้มาตรฐาน
อ่า
เฮ้ย ยังมีแพงกว่านี้เหรอ
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าเป็น
มันต้องตัวละห้าหมื่น
ครับ
โอ้ยด็อกเตอร์ปอนะ
เออต้องปอมันต้องปออ่ะ
อันนี้ตัวหลักร้อย
ต้องแบบบลูทูธ
อ่ะมันจะเป็นค่า
โอเคครับผม เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับเป็น
เนี่ย เคยได้แล้ว
อ่ามามาแต่ที่ว่าก็เข้าสู่สาระสาระกัน
อืม
โอเคครับผม ก็คือตัวต้านทานเป็นไม่ว่าจะเป็นของถูกหรือของแพงครับผมไม่สามารถวัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่า
ถูก
อ้าว
ผมบอกอย่างนี้ดีกว่านะ ไม่สามารถวัดค่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ต่อให้ถูกหรือจะแพงยังไงก็ตามครับผมไม่สามารถวัดค่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถามว่าทำไมเป็น
อืม
ปิกอัพมันเปลี่ยนแปลงไปตาม อากาศด้วยครับ
อุณหภูมิ อืม
อุณหภูมิมันทำให้มีผลนะครับเป็น
ถูก
อืม
อ่าอยากรู้มันเป็นยังไงใช่ไหมครับผมลองให้ดูเอาไหมครับ
เผา
เอา
เอาเอาเผาเลยเผา
จะ พูดขนาดนี้ทำไมไม่ไม่เอาอะไปไปเปลี่ยน <laughs> พูดขนาดนี้เนี่ยถ้าไม่เอาก็ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยงั้นดีด็อก ด็อกเตอร์ปอซื้อซื้อเครื่องแพงมาแพงแพงมาก็ไม่ได้ผลนะดิ
เออ
เอา
เอ้ยดูถูกดรปอเนี่ย
อืม
อ่า อ่าโอเคครับผม อ่านี่ผมใช้ตัวนี้อยู่นะที่บาท
อ่า
อืม
อ่าร้อยแปดสิบบาท
ตัวกี่บาท ตัวกี่บาท
ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบ
ว้าย มันจะได้เลย
ว้าย กีตาร์ผมตัวละแสนคุณมาใช้ร้อยแปดสิบบาทวัดได้ยังไงครับ
อืม
<laughs>
เครื่อง เครื่องอันเนี้ยอย่าเอาไปวัดวัดพิกับเฟนเดอร์พวก เอฟ บี นะไม่ได้
ไม่ได้มันค่าไม่ตรงกัน
ไม่ได้เดี๋ยวของเขาเสียอืม
อ่าโอเค
นี่ถ้าน้ำไม่ เวลาวันนี้ถ้าไม่ค่อยอาบน้ำนี่เสียได้เนี่ย
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูเนาะ
แถม สบู่ให้ แถมสบู่ให้ด้วย ซื้อขายขายพิกับแถมสบู่ดีกว่า บอย บอยบอกเป็นแล้วว่าวันเนี้ย
ไม่ได้ไลฟ์มันหนึ่งวีคก็เลยนี่หน่อย
อืม
อัดอั้น
อืมอืม โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวผม
บอย บอยทำอะไรอยู่อ่ะ ทำอะไรอยู่ล่ะก้มก้มหน้าก้มตา
ผมเลื่อนสายไฟแป๊บอ่าพอพอ
จะล้างสบู่ล้างสบู่
ดึงดึง ดึงดึงสายไฟดึงสายไฟแป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่อีกหน่อยอีกหน่อยเวลาใครลองอ่ามาสเตอร์บิวผมนี่ต้องหาอาบน้ำยังถามก่อน
ไม่งั้นเหงื่อเหงื่อใครลงไปพี่ก็
โอเคตอนนี้ผมวัดปิกอัพ
ต้องวัด วัดอันนี้ด้วยนะเบน
อ่า
อุณหภูมิว่างร่างกายด้วยนะเดี๋ยวร้อน
นี่ผมวัดปิกอัพ
อ่าอ่าอ่ามามามาละมาละ
อ่าเห็นไหมครับเป็น
อ่าหกจุดแปดหนึ่ง
ขยายขยายก่อนเดี๋ยวขยายก่อนอ่า
หกจุดแปดหนึ่งเนาะ
หกจุดแปดหนึ่ง อ่า
โอเคนะครับหกจุดแปดหนึ่ง
อ่า
ทีนี้ดูให้ดีๆนะครับผม
อืม ล้นนะล้นนะ
เอาอีกแล้ว
อืม
เอาอีกแล้ว
โอ้โห
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเออ
ล้นม้านี่หว่า อื
ไฟมันลอยหรือเปล่าเนี่ย
อืมโปรครับโปร
อืมเออ
อืม เฮ้ย ไอคนรถจีนหรือเปล่าเดี๋ยวจะติดไฟนั่นน่ะ
เออ
อเมริกาครับอเมริกาตัวนี้ครับผม
โอ้อเมริกาโอเคได้
อืม
ครับ แล้วและไม่อยากบอกครับผมว่าผมกำลังเอาไฟแช็กเผาปิกอัพเซอร์
อืม
จริงปะเนี่ย
ของของ
เซอร์เลยครับตัว
เฮ้ยแต่ว่า
แท้ของค้านะ
นี้เซอร์ครับ
อ่า
ครับของจริงครับ
เตอร์ปิโก้เตอร์ปิโก้ เดี๋ยวผมเตรียมเตรียมน้ำแข็งไว้ให้
เป็นไงครับเบน
เผื่อไฟไหม้
เออขึ้นเออว่าขึ้นจริงด้วยว่ะ
โอ้โหจาก หกจุดหนึ่ง ขึ้นมา หกจุดเก้า เลยอ่ะ
ครับผมเมื่อโดนความร้อนปิกอัพก็จะขึ้นขึ้นค่าเพิ่มขึ้นไปเป็นเป็นหลายขีดเลยครับเป็น
เฮ้ย
เออ
อ่าครับผมแต่ทีนี้ครับผม ถ้าโดนความเย็นเป็นมันจะลดอุณหภูมิมันจะลดค่า เค ลงเป็นลงไปต่ำอีกก็เป็นกรณีที่เย็นมากๆอย่างเช่นว่าประเทศที่มีอากาศอากาศที่เป็นติดลบก็เป็นสมมติว่าเหมือนเหมือนทางอเมริกาทางญี่ปุ่นพวกนี้เป็นกรณีที่ติดลบ
อ่า อ่า
อากาศสมมติว่าเหมือนสมมติว่าสิบสามองศาสิบสี่องศาเหมือนบ้านเราเป็นแต่เสียเชียงใหม่พวกเนี้ย
อือ
สมมติว่า หกเค ใช่ไหมเป็นมันจะเหลือประมาณแค่ สี่เค กว่าท่านเองครับผมถ้าเย็นมันจะลดลงถ้าร้อนมันจะ
ลดไปเยอะเหมือนกันนะ
อืม
เพิ่มขึ้น
อืม
เนี่ยที่ผมบอกว่าค่าแต่ละค่ามันไม่แน่นอนเพราะว่าลวดมันเปลี่ยนแปลงตามการอากาศครับผม
อืม
อ่า
เฮ้ย
อ่า
มัน มันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะผมนึกออกบิ๊กอัพกับกระเจียวอ่ะเหมือนกัน เวลาร้อนอ่ะขึ้นเวลาหนาวจะหด
เอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ถ้าเกิดปิกอัพผมไม่ปิกอัพผมค่าเคน้อยไม่แรงงี้ผมก็ไปนี่ได้ดิ ผมไปไปเผา
เอาไฟลน
อ่า
เล่นไปเอาไฟลน
เออ เบนสังเกตตรงนี้ไหมครับผม ถ้าถ้าเบนเล่นอยู่ประจำมันเบนสังเกตตรงอย่างนี้ไหมครับทั้งทั้งสังเกตดีๆเบนสังเกตการฟังดีๆเบน
อืม อืมอืม
เบนไปเล่นร้านที่มันมีแอร์เย็นๆน่ะกับเบนเบนเล่นที่ร้านที่ไม่มีแอร์รู้สึกว่าร้านที่ไม่มีแอร์ที่ว่ารู้สึกว่าอากาศร้อนหน่อยและมีพัดลมเป่าเป็นเสียงมันจะแห้งๆกว่า
อืม อืม
กว่าร้านที่มีแอร์ถ้ามีแอร์เสียงมันจะจำๆแหลมจะปั้นๆนิดหนึ่งเอ็มตัวเออเบนต้องเปิดเพิ่มแหลมนิดหนึ่งที่
อืม
gain ตู้
อืม ไม่ไม่รู้ไม่รู้สึกขนาดไม่ไม่ไม่รู้สึกงั้นว่ะ
สังเกตไหมครับ
<laughs> ไม่ผมไม่เคยสังเกต
เออไม่รู้สึกอย่างนั้นนะ อ๋อโอเคไม่มีไม่
ไม่ไม่รู้สึกงั้นเออ
ผมเล่น
อ่านั่น
เล่น
ส่วนใหญ่ผมอ่าร้านที่
เล่น
เออ
ผมเล่นจะเป็นเปิดเปิดแอร์เย็นฉ่ำหมดเลย
อ่านั่นแหละเป็นเป็นไม่เป็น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 เจออย่างนั้นครับผมแต่กรณีถ้าว่าเล่นกลางแจ้งกันเป็นเหมือนนักดนตรีที่เล่นกลางแจ้งส่วนมากเล่นเล่นที่ว่ามีไฟส่องร้อนอากาศร้อนนั่นเป็น
อืม อืม อ่า
เสียงมันจะแห้งที่ผมเคยเจอนะก็บอกว่าพี่ทำไมผมเล่นบางเวทีไฟมันไม่พอยังไงอะผมว่าไม่มีทางไฟไม่พอเพราะว่าเขาใช้เครื่องปั่นเนาะ
อืม อืมอืม อืมอืม
อืม
อ่าก็เลยมาสังเกตว่าอ๋อพออากาศที่มีอากาศที่ร้อนหน่อยเป็น อ่าเอาพุทปิกอัพมันจะหมุนขึ้นมานิดหนึ่งอ่ะ พอหมุนขึ้นอย่างนั้นเป็นความสาแข้งของเสียงมันจะเกิดขึ้น
อืม
อืม
อ่าแต่แต่ถ้ามันอากาศที่ชื้นชื้นเย็นเย็นหน่อยเป็นเหมือนแอร์เหมือนอะไรที่เบนว่าคือมันจะจำแบบนั้นนะก็คือความชื้นมันไปเกาะที่ลวดมันเป็นมันจะทำให้
อืม
output ลดลงแต่ทีเนี้ยเนื้อ
อืม
low จะมากขึ้นนิดหนึ่ง
อืม
อืม
อ่ามันจะมี low
มัน
ครับมันจะมี low มาเกิดมาเกิดขึ้นมานิดหนึ่ง
อืม
อ่า เล็กๆน้อยๆครับพอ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 สังเกตนะเป็นอันนี้แต่ว่าไม่แน่นอนครับผมมันมันมันแล้วแต่มันมันแล้วแต่หน้าตู้
อืม อืม
มันเกี่ยว
อืม
กับไอ้นี่ด้วยหรือเปล่าแว็กแว็กที่มันอยู่ข้างในอะพอความร้อนมากมันละลาย
ก็ไม่ไม่ต้องแวกกับท่านอูก็คือต่อให้ไม่แวกนะครับผมต่อให้ไม่แวกเมื่อลวดโดนความความร้อนหรือว่าอะไรก็เหมือนกันครับท่านอูแต่ว่ามีแวกจริงๆมันบล็อกส่วนหนึ่งนะมันบล็อกป้องกันอากาศส่วนหนึ่งแล้ว แต่ถ้าลวดดิบๆเลยท่านอูไวกว่านี้อีกครับผม
อืม อืม
อ่าครับผม นั่นแหละ
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ว่าจะเป็นอากาศชื้นหรืออากาศร้อนอะไรก็แล้วแต่
นั่นน่ะเบน
ถ้าคุณมีเอ่อ
สาย
สายกีตาร์ Papabenz นะครับผม
อืม
ร้อยแปดสิบบาทจะช่วยคุณได้ไม่ว่าคุณจะโดนเมียด่า
ใช่
ไม่ว่าเมียคุณจะอ่าเป็นเมนหรือว่าคุณอาจจะจะไม่มีเมียหรือว่าหรือว่าคุณอาจจะอ่า
เมีย
อยากได้ตุ๊กตายางผู้ชายแต่ว่าคุณไม่ได้มีตังค์ซื้อ คุณสามารถใช้สายกีตาร์เนี่ยไปผ่อนคลายได้
รูดรูดแทนไปได้
รูดแทนอ่ารูดแทนไม่ได้นะฮะใช้งานได้หลากหลาย นะครับ อ่าแต่ว่าไม่มีอย.นะต้องต้องต้องสั่ง
ต้องถามบอย บอยคอมเมเอ้ยบอยกูบอล
อ่าได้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 
อืม ครับ
ตามนั้น